นะ โอ้โหรู้เรื่องเลย เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับเอาวอลลุ่มลงก่อนนะครับ ครับปิดทุกตัวนะครับ เย็นเท่าเดิมนะครับเพลงเดิมนะครับ ดูโลไหนล่ะไฟไหม นี่แปดสิบแปดเฮิร์ตซ์นะครับมีคนดูแบบดูก่อน เอาใช่ละ เออมีอยู่สามสิบสี่คน อ่านะครับเนี่ย นี่ขึ้นแปดสิบแปดนะครับ โอ้โหนี่ครับ โลมาเลยนะครับ สัมผัสได้นะครับเอาบ่ายโมงนะครับ ร้อยแปดสิบ ยังไงครับ นะเบาลงเลย โอ้หนักเลยครับ กลางก่อน แหลมครับ โอ้ แหลมดี ได้ได้ได้ เดี๋ยวว่า อันนี้เบสอันนี้อันนี้โลครับ เนี่ยมิโลครับ ปิดครับ เปิดครับ โอ้ อันนี้ครับร้อยแปดสิบ เที่ยง work work ตัวนี้ work mid low มาอีกเยอะเลยครับ ไม่ เข้าไป เดี๋ยววันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แบตจะหมดแล้ว <laughs>